แบบสดๆเลยดิเห็นบ่เนี่ย
สดๆเลย
โอ้
ฝากช่องด้วยนะ
บินตรงมาจากชลบุรี
ฝากช่องฝากร้านด้วยนะคะ
บินตรงมาเลยนะคะ
ฝากช่องแล้วก็ฝากร้านด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ พี่ลูกน้ำค่ะแฟนคลับน้ององอิง
เส้นสด
เอามาอีกถุงหนึ่งค่ะ
คือเส้นสดฟดบุกบุกเลย
เส้นสดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำสดๆเลยค่ะ
แม่หนูขอซิมมึงได้ปะ
ได้ค่ะ
มาเฮ็ดเอง
เราจะบีบน้องแดงต่อไหมเนี่ย
ซิมบ่หมู
กี
อ๋อ
ของใครคะ
ตอน
ของพี่
ของพี่
ของ
ลูกน้ำค่ะ
ลูกน้ำค่ะ
ลูกน้ำสาขาเราค่ะขนมาจากชลบุรีเลยนะคะ
พี่ลูกน้ำค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
อื ม
นะคะ
อร่อย
มาแต่ชลบุรีคือกันกับแม่
ใช่ค่ะ
อุ้ยเหนียวมาก
แสงจันทร์ค่ะ
ขนมจีนร้อนนะคะ
ยังหลายบ่ขอทาง
อยู่อยู่ตลาดตรงไหนคะ
อยู่พิกัดนะคะ อยู่ติดกับเซเว่นโป่งตะมุกหรือเซเว่นหนองหงส์นะคะ วัดบ้านโป่งตะมุกอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ใช่ มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ทางที่จะไปเส้นบ้านบึงนะคะ
มา
วันที่เจ็ดนี้นะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์
เป็นเส้นสดไม่ใช่แป้งมัด
on tour ที่ชนปากปากทางบ้านเก่าชลบุรีนะคะ
คนเป็นโรคกระเพาะทานได้ค่ะ
ใครที่ผ่านไปก็แวะได้นะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดอยู่ทางแถวนั้นก็แวะไป
เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ก็ได้
เป็นอัน ถ้าเป็นอันใหญ่ๆเขาเอิ้นว่าอหย่างก็ค่ะหัวไข่โอกบ่
อันนั้นเส้นดองแดง
หัวไฟโอ่ง
อันนั้นอันนั้นเส้นต้องแดง
เขาก็เอิ้นคือกันเป็นบ่ค่ะ
สดทำเองเลยค่ะ
ตำน้องแดงก็มีนะคะ
เออทองแดง
พันพันแก้มไหนเนี่ย มันมัน
จับเส้นโดย
มันแรงเกินไป
จับจับเส้นโดยแม่เสี่ยนนท์ค่ะ
เอาว่าถ้าได้บีบเส้นดองแดงค่ะแต่ว่านี่เด้เส้นดองแดง
แม่เสียนนท์สวัสดีค่ะ
แม่เสียนนท์
จ้าสวัสดีค่ะ
พรแกนให้เราเนี่ยเฮ็ดเป็นน่ะ
จับเส้น ใช่เคยเห็นขนมเจน
แม่แม่แม่พอเจ็ด
นี่นี่พรแกนให้เราเนี่ย
เดา
แป้งอันเดียวแต่อันนี้มันจะเป็นเส้นดองแดง
อ๋อแม่หนูขอชิมหน่อย
คุณแม่ Foreign ก็สวย จับเส้นก็สวยนะคะ
ข้าวเหนียวหนู
อาชีพเก่าเพิ่นเนี่ยน่ะ
แม่เคยทำขนมจีนขาย
กินได้เลยนั่นขอบคุณน้ำ
คุณแม่ Foreign ทำไม
อร่อย
เศร้า
สวยกว่าคุณแม่กว่า Foreign ไม่แก่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ยอง
จริงนะต้องเอา
ขอบคุณค่ะที่ยอง
ขอขอขอโทษนะคะนึกว่าแฟน
มีแต่คนสวยๆเนาะค่ะเนาะพอมาเห็นตัวจริงแล้วมีแต่คน
แต่นึกว่าพี่น้องกันอ่ะ นึกว่าพี่น้องกันกับเสี่ยนนท์
สวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่ามีความขายอยู่เนี่ย
พี่น้องพี่น้องพี่น้องแม่เพื่อนหน้าตาดีทุกคน
หน้าหน้าแล้วก็มีความขายเสี่ยนนท์อยู่
มาเห็นตัวจริงแล้วว่าคือในกล่องไหมค่ะ
เสี่ยนนท์ต้องขายบ่
บ่
เป็นยังไงแม่ในกล่องมันเป็นยังไงกับแบบ
เสี่ยนนท์ต้องเป็นคนขายดิ
อันนี้ทีมงาน JO1 บ่ครับเนี่ย
คือจังคือจังเป็นตาอ้วน
JO1 JO2
ใช่ไหมค่ะบัดมาเห็นตัวจริงแล้ว
อ๋อ
ว่า
มีแต่คนหนาหักหนาหัก
ทั้งวันทั้งทูบ่
โอ้ยไม่เอาแล้วลูกน้ำกล้องเธอทำแม่บอกว่าทำให้ฉันเหมือนอ้วนอ้วนๆเลย
มาความอีกอย่างไรเลย เหมือนคนอ้วนน้องลูกน้ำกะ ดูตัวใหญ่
ดองแดงให้บีบไว้
พ่อ
แต่
ให้บ่
ตัวจริงแล้วแปลน้ำอีก
ลูกน้ำเนี่ยคือ
บีบน้องแดงอีกไหม
ในกล้องมันจะมันดูใหญ่เนาะ
บีบดองแดงไว้ให้บ่
บีบอยู่เดี๋ยวไก่โอกอ่ะไก่โอกจะ
ดูตัวจริงแล้วสวยสวยปะค่ะ
แต่ว่าตัวจริงเป็นไง
ทำนะไก่โอกเอาถุงนั่นก็ได้ถุงนี้บีบขนมเสร็จเลย
หุ่นดีไหม
อันนี้พ่อเลยเนาะถุงนั้นไว้เทดองแดงกับไอ้
ดี แม่เฮ็ดจังไหนสิได้นะ
ไก่โอก
อันนี้เซ็นเนี่ยมันแล้วจ้ะ
นี่
เป็นได้สองอันนั้นบ่
แม่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่
นามี
เอามาลองกันนะ
JO1 JO2
สาวกสินค่ะ
อันนี้ก็ JO1 นะคะ
JO1 JO2 ชนกัน มาเด้อจ้าผู้ใดบ่ทันได้มามามา
เด้อครับพากันกินเด้อเฮ็ดไปหันกินเอาเลยกินเอา
มวนมวน
มา
สุดล่าง
คักมวน
เด้อพี่น้อง
กินแล้วนะครับ
คักพี่น้อง
ผู้ใดบ่ท่านไหนมาเปิดลำไอ้สาวหน่อยแล้วเพื่อนโซ่มือแรกนี่ผู้ใดมาเต้นคนนั้นป่วยค่ะเครื่องเสียงนี่สุดยอดอีหลีผู้ใด
ใครยังไม่กินข้าว
ในการ
มาเต้น
เมื่อคืนเนี่ยว่าสีซ้อมเด้
คนนั้นไปหาหมอเลยคือป่วย
เมื่อคืนว่าสีซ้อมซ้อมไปซ้อมมามันเลยเหลืองอะบัดนี้
มือเคลื่อนนั่นน่ะ
แม่แสงจันทร์
มือเคลื่อนนี่ไม่ใช่เสือสีสมสมมัน
มีคนเต้นเป็นเพื่อนเยอะแยะ
เสือสีสมมันน้องอุ๋งอิงนั่นละเมื่อบานน่ะเด้อไม่ใช่นั่นละเมื่อแล้ว
อันนี้แป้งอะไรคะ
อันนี้เป็นแป้งสดเลยค่ะ
แป้งสด
เราจะใช้แป้งมัน
ตอนเช้าแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
แป้งมันข้าวเหนียวข้าวเจ้าตีผสมกันค่ะเขาบ่ได้เฮาสิบ่ได้เอาไปแช่น้ำเด้อค่ะหรือเฮาสิบ่ได้ไปไปหมักแบบค้างคืนเหมือนคือจังหลายๆร้านมันบ่ก็จะเฮ็ด
ไปเบิ่งหมอลำมีแต่แจก บ่ได้เก็บ
แม่น้อยเอาน้ำแข็งมาใส่เพิ่นแหน่น้ำแข็ง
เอาไปแช่แบบหมักนานขนาดนี้ แต่เนี่ยคือเราใช้เป็นแป้งแบบ เอาไปบดไปเป็นผงก่อนนะคะ แล้วก็คือเขามาคือจังมาเขาธรรมดาเนี่ยคืนหนึ่งกันบ่เสร็จแล้วเขาก็มาปั่นปั่นปั่นก็คือตามสูตรเขาก็ใส่เครื่องตีเลย
จ้าจ้า
เมื่อก่อนต้องหมักตั้งหลายวันนะเขาจะได้
ใช่แต่อันนี้คือเราจะไม่หมัก เราเราจะแช่ข้าวเหนียวข้าวแค่คืนเดียว
มันจะเปรี้ยวไหมคะ ถ้าสมมติว่าหมักเนาะไม่ใช่มันไม่ออกเปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวกลิ่นมันจะเปรี้ยว
ใส่ให้เพิ่นนั่นน่ะเท่
ห่อนแล้วบ่แม่
เท่ใส่น้ำเพิ่นน้ำมันอันน้ำเพิ่นน้ำกับกูน้ำน่ะ
ต้องนอก
ในครูนั่นบอกเดี๋ยวเอามาแม่
อืม
ในคู่หัวตะเปียนมาใหม่
ต้องน็อกน้ำแข็งใช่ไหม
น้ำมันร้อนต้องให้จับในน้ำเย็น น้ำร้อนเส้นมันจะเสียง่าย แต่ว่าเรากินไม่หมดในภายวันนี้แหละ แต่ถ้าเราจะเอาไว้ค้างคืนต้องน้ำเย็น
ใช่ถูกต้องค่ะ ถ้าเราจะเอาไว้ข้างคืนต้องใช้น้ำเย็น
น้ำเย็นอย่างเดียว เย็น เย็น
ใส่ในกระคุใส่ในกระคุ
น้องแม่
จ้ะ
ยายไม่ครูกัน
อ่ะ ตักมาจากอันนี้มันร้อนๆมันก็ มันก็พาให้น้ำร้อนไปเรื่อยก็ต้องให้มันเย็นไว้
เดี๋ยวสีเอาไปล้างแป๊บนึงมันบีบยากอะมันบีบยาก
อร่อยมาก ใช่เหนียว
มันมันมัน
เหนียวนุ่ม
เนาะ
ใช่ใช่
นะครับซิมดูแล้วล่ะ
ปกติปกติปกติถ้าถ้าเส้นสดเนี่ย
น้ำทรงน้ำเศร้า
มันจะมันจะไม่ค่อยเหนียว
ค่ะ
แต่เจ้านี้เขาเส้นก็ยังเหนียวเหมือนเหมือนแป้งมัน
กินกับ น้ำปลาร้าซาวร้อนๆอร่อยครับเราทำไว้หันชิมได้ครับ
ปลาดุกต้มหม้อปลาร้าเนาะ
แม่ก็จับจับสวยนะ
มืออาชีพเลยแหละ
แม่ แม่มืออาชีพ แม่ทำขนมจีนตั้ง
แม่เสีย
ตั้งหลายปีนะ ตอนนนยังเด็กๆอ่ะ แม่ก็จับขนม
อืม
ขายขนมทำโรงงานขนมจีนน่ะ ส่งวันละเป็นหลายร้อยโล พ่อก็บีบแม่ก็จับ
ค่ะ
ตื่นตั้งแต่ตีสามต้มเครื่องนวดด้วยนั่นน่ะบึ๊บบับบึ๊บบับอยู่
แป้งก็เฮ็ดเอาเอง
แป้งก็หมักเอาเองหมักแล้วก็ต้องมาตองมากองมาบีบมานวดมาทับไว้ขึ้นร้านเหลืองๆเนี่ย